ตอนนี้ก็อยู่ในเกม It's Snowing นะครับ เป็นเกม RPG Maker ที่เราไม่ได้เล่นกันมานานแล้วนะ ก็มาเริ่มเกมกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปนาน ผมจะบอกตรงๆเลยว่าผมเป็นโควิดครับ แค่นี้เลย คิดถึงเทคแบบนี้จังเลยอะ ในตอนเช้า ในวันนี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลย เมื่อวานค่อนข้างวุ่นวายมาก มีลมแรงๆพัดมาในตอนที่ฉันถือถุงขยะอยู่ ฉันควรจะไปเก็บมันมาให้หมด เมื่อคืนมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะที่บอกว่าวุ่นวายอะ โอเคเราบังคับได้ละ อันนี้ตัวเอกเราเหรอเนี่ย เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงมะ มันยังเช้าอยู่เลย checklist เก็บกิ่งไม้ให้มากกว่านี้เหรอ ฉันไม่ต้องการอะไรจากที่นี่ ตู้เสื้อผ้า ฉันยังไม่เหนื่อยเลย ไปข้างนอกกัน บ้าน อันนี้ห้องน้ำเหรอ เคาะประตูเหรอ ไม่มีใครตอบกลับมา มันมีอะไรอยู่ในบ้านเหรอ มันมีคนอื่นอยู่ในบ้านนอกจากเราด้วยเหรอ ว่าไปบ้านก็ใหญ่เหมือนกันนะ เมื่อกี้เสียงอะไร มันไม่ใช่เกมสยองขวัญไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ต้องการนั่งตรงนี้ ผมงงไปหมดแล้วว่าต้องทำอะไรเนี่ย ฉันยังไม่หิวเลยในตอนนี้ ต้องไปหาเก็บกิ่งไม้อะ เอ้า มันเดินไปทางนี้ได้เหรอ ผมซื่อบื้อเองแหละ ฉันควรจะแต่งตัวก่อนที่จะออกไป ไม่บอกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ด้านซ้ายมีอะไรไหม แต่งตัว ผมว่าผมกดอันนี้ไปแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราดูด้านซ้าย ไม่มีละ ออกไปข้างนอกเลย ดูเหมือน checklist ให้เราเก็บกิ่งไม้มานะ โอ้หิมะตกจริงๆด้วย ก็ตามชื่อเกมเลยอะ ให้เก็บกิ่งไม้ เกมมันจะเกี่ยวข้องกับหิมะแน่ๆ อาจจะต้องเก็บกิ่งไม้มาเพราะว่าอากาศหนาวอะ ละแวกบ้านมันก็กว้างเหมือนกันนะ โอ้โห เจอละ ทำไมมันซูมภาพแบบนี้ล่ะ เอ้า นั่นไง กิ่งไม้ มันดูไม่เหมือนกิ่งไม้เลย ริบบิ้นสีแดง ไอตอนเริ่มเกมที่บอกว่าถุงขยะปลิวไปนั่น ใช่ของพวกนี้ไหมนะ กิ่งไม้เหรอ มี snowman อยู่ด้วยเป็นตุ๊กตาหิมะตัวเล็ก ก้อนหินไม่มีอะไรนะ ทำไมผมรู้สึกสยองกับรองเท้าวันนี้จัง เป็นคู่ของรองเท้าบูท ถุงเท้าเหรอ เป็นถุงเท้าข้างเดียว กระเป๋า ที่ว่างเปล่า เราต้องเก็บขยะกับกิ่งไม้ใช่ไหม อุ้ยนี่ตัวใหญ่จัง ตุ๊กตาหิมะที่ตัวใหญ่กว่าตัวอื่น อันนี้เป็นแค่หมวกสีฟ้า มันคงไม่ใช่หรอกมั้งตุ๊กตาหิมะพวกเนี้ย อันนี้แปลกๆอ่ะ ทำไมเกมมันเน้นตุ๊กตาหิมะจังว่ามันมีเยอะ ตุ๊กตา หน้าโคตรหลอนเลย ตุ๊กตาหิมะตัวใหญ่ มันมีกิ่งไม้ขวางทางอยู่ ฉันต้องหาอะไรบางอย่างมาทำลายมัน มันเดินไปตรงนี้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวลองไปด้านขวาดู ตุ๊กตาหิมะมันเยอะแบบแปลกๆไง เราต้องเก็บอันนี้อีกกี่อันเนี่ย อันนี้ใช่บ้านเหรอบ้านไม่ใช่นี่ ตุ๊กตาหิมะ โอ้ มันคือรอยเลือด กระดาษที่ถูกฉีกขาด ตัวหนังสือมันเลือนรางมาก ฉัน เคาะ3 ครั้ง เพื่อทำให้แน่ใจ ตัวหนังสือส่วนที่เหลืออ่านไม่ออกแล้ว เคาะ3 ครั้งเพื่อทำให้แน่ใจ เฮ้ย เข้าได้ด้วยบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมเราต้องเข้ามาในนี้ด้วยวะ มันมีกระดาษโน้ตอยู่ กิ่งไม้ ก้อนหิน แล้วก็หิมะ เหลืออีกแค่3อย่าง เฮ้ย นี่มันขวานเก่าๆ เจ้านี่น่าจะใช้ประโยชน์ได้ เราไปเคาะกิ่งไม้ตรงนั้น ขยับไม่ได้ อะไรอะ เฮ้ย ซ่อนตัว ซ่อนจากอะไรวะ อะไรอะ ซ่อนอะไร10ฮะ ซ่อน โอ้แล้วตัวหนังสือไม่หยุดด้วย อะไรวะนั่น ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ตู้เสื้อผ้าเปิดไม่ได้ กิ่งไม้ อย่านะ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ยกระดาษเดี๋ยวก่อน กระดาษโน้ตที่อ่านไม่ได้อ๋อเมื่อกี้ ยังเหมือนเดิมเนาะ โอ้ย อยู่ก็ขนลุก ท้องฟ้ามันมืดกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย ใส่รอยเลือดตรงเนี้ย ไปกันดีกว่า ตุ๊กตาหิมะหน้าบ้านพวกนี้มันหัวขาดเลยนะ ทำไมเราต้องไปทางนี้ด้วยนะ ชึบ สับกิ่งไม้ ขวานพังซะแล้ว ออกแบบมาให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวสินะ ขวานเก่าๆเนี่ย ผมแค่สงสัยว่าเราต้องเก็บกิ่งไม้ไปอีกนานแค่ไหน มันถึงจะพออ่ะ อ้าว กระดาษได้ถูกฉีกขาด เหมือนเดิมนะ ด้วย สลีป ที่เหลืออ่านไม่ออก รอยเท้าเหรอ รอยเท้ามันเดินไปด้านไหนอะ เดินมาด้านนี้ ใช่ครับ เหมือนมันมี รอยเท้าก่อนหน้าเราอีกอะ นี่มันขวด บีทเอ็กเซลนี่ว่ะ ของแต่ละอย่างมันก็งงๆนะ เรามาไกลบ้านมากเลย ผมอยากจะกลับบ้านแล้ว ก่อนที่มันจะเป็นตอนกลางคืนน่ะ ไอ้ตุ๊กตาหิมะพวกนั้นมันก็แปลกๆ แล้วมันยังมีโอ้พูดไม่ทันขาดคำ มันมีตุ๊กตาที่เราเก็บได้ผมว่าอันนั้นน่ะน่ากลัวนะ ทำไมเราต้องเก็บของแบบนั้นไว้ด้วยวะ ตุ๊กตาหิมะมันเยอะจนน่ากลัว อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ ตัวละครเราเดินกลับไปเอง ผมไม่ได้บังคับนะ เมื่อกี้อะ เก็บ คืออะไรกดคุยก็ไม่ได้ด้วย รอยเลือด เฮ้ย มันเดินเอง มันเดินเองครับเมื่อกี้อะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยฮะ มันจะสายแล้วสิ เสียงเพลงมัน เดินโคตร เอ้า เดินเองอีก ผมสังเกตว่าตัวเอกเราเดินเองอะ อันนี้ผมเดินอยู่นะ โอ้โห ตุ๊กตาหิมะ มันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะ ผมว่า รอยเลือดมัน อันนี้มันเดินเองนะ ผมไม่ได้เดิน มันแปลกๆ โอ้โห เจ้าพวกนี้ มันกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ผมไม่อยากมาละ เดินกลับมา เดินกลับมา ลงไปให้ถึงข้างล่าง ขนาดนี้แล้วยังจะเดินกลับอีกเหรอ ทำไมผมรู้สึกกลัวกับเกมนี้วะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ โอ้โห ตกใจอยู่นะ เฮ้ ฉันรู้ทางลัดที่จะกลับไป เอา เดินเอง อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ อะไรวะ มันบังคับได้นะแบบกดขึ้นข้างบนแล้วมันเหมือนแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราไปในจุดด้านบนนั่นเหรอเห็นไหมครับด้านบนน่ะ จุดเนี้ย ที่ผมเดินอยู่อะกำลังเดินลงมาแล้ว ผมบังคับเป็นเจ้าตัวเนี้ย เห็นไหมครับ แล้วที่ผ่านมาเราเล่นเป็นในตัวนี้เหรอ เดี๋ยวทำไมมันยิ้มแบบนั้นวะ เนี่ยตัวที่เราบังคับมาตั้งแต่แรกอะตัว อ้าว ตกลงยังไงวะ พอมันไม่ได้ยิ้มเป็นแค่รอยเลือด ผมนึกว่าตัวละครเรายิ้ม เมื่อกี้คืออะไร วิญญาณหลุดออกจากร่างเหรอ ไม่ป่าแห่งนี้ก็ตัวเอกเราที่แปลกๆ ทำไมเกมมันโหลดฉากน่ากลัวจังวะ เป็นเกมที่แบบระแวงกับการโหลดฉากอะ โอ้กลับมาที่บ้านแล้ว ทางลัดที่จะกลับไปก็คือตรงนี้เหรอ โอเคครับ บ้านเราจริงๆด้วย บางทีทางมันก็ลัดไปนะ โอเค ทำไมบ้านเราแต่มันหลอนๆวะ เฮ้ย รอยเลือด มีใครเข้ามาในบ้านเราในตอนที่ไม่อยู่แน่ๆเลย ล้างมือก่อน ล้างเลือดเหรอ ฉันล้างมือเรียบร้อยแล้ว รอยเลือดพวกนี้ ตู้เสื้อผ้า เปลี่ยนเป็นชุดนอน ใช่ไหม โอเค กระดาษโน้ตที่ถูกฉีกขาด ตั้งนาฬิกาปลุก นอนไม่ได้เหรอ มันมีแต่โน่ครับ เอ้า กดโน่แต่ นอนได้ เกมมันอินดี้ดีนะ แบบมันไม่เหมือนเกมทั่วไปอะ เสียงเคาะประตู เคาะ3 ครั้งเอ้ย นึกจะมาก็มา ขนลุกเลย อะไรเนี่ย มีคนเคาะประตูเหรอ ใครจะมาหาเราในเวลาแบบนี้วะ เฮ้ย เสียงมาจากด้านขวา ไอ้ห้องเนี้ยนะ โอ้ เคาะประตู มีโน้ตบอกแค่เคาะ3 ครั้งอะ จำได้ไหม ทำไมฉันต้องกังวลด้วยนะ ไม่เข้าไปหรอ เคาะรอบที่2แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรหรอ ข้างนอก หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ ห้องครัว มันถูกรื้อแบบนี้เหรอ เครื่องมือกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย เครื่องมือที่ใช้ตัด พวกเลื่อยอะไรพวกเนี้ย รอยเลือด ตรงนี้เดินไม่ได้ ตู้เย็น งั้นผมกลับไปนอนแล้วนะ ถ้าไม่มี เอ้ย เด้งให้เซฟเองตกใจหมด มีเกมมันเซอร์ไพรส์อะไรแปลกๆแบบนี้วะ อย่าเล่นแบบนี้สิ กลับไปนอนแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห แล้วภาพมันซูม เดี๋ยว ห้องเรา ทำไมมันเย็นขนาดนี้ล่ะ นอนไม่ได้ด้วยครับ เดี๋ยวต้องกลับไป โอ้โห เฮ้ย มันจะน่ากลัวไปแล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ ดีนะผมกดถูกทาง แล้วทำไมทางมันยาวแบบนั้นล่ะ มันคือตัวอะไรที่ไล่เรามา วิ่งเร็วเท่าเราเอ้ย มันหนีไปไหน เดี๋ยวกลับไปก่อน ตอนสุดท้ายมันหนีเรา เดี๋ยวนะ กลับเข้าไปไม่ได้แล้ว เอาได้ เมื่อกี้มันคืออะไรวะ ทำไมหน้าตาแบบนั้นล่ะ มันควรจะอยู่ที่ กุญแจ ฉันรู้ว่าต้องทำอะไร บรรยากาศมันน่ากลัวจังว่าเกมเนี้ย ไปล็อกประตูหน้าบ้านสิจะทำอะไรล่ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่จริง ไอห้องเนี้ยนะ เราเป็นห้องที่เราไม่อยากเข้าไปมากที่สุดด้วย พอมันล็อกประตูอยู่ ห้องที่เราสงสัยว่ามันจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในห้องเนี้ย อะไรวะนั่น โอ้โห ไอตัวเมื่อกี้นี่ ที่ไล่เรา ในที่สุดก็เรียบร้อย ฉันต้องพูดว่า นายช่วยฉันได้มากเลยล่ะ ฉันหมายถึง ขยะทั้งหมดถูกเก็บกลับมา และหนูที่หนีไปก็กลับมา หมายถึงไอ้คนพวกนี้นะ เอ้ย ตกใจกับภาพแบบนี้อีกแล้ว ในตอนนี้ พักผ่อนให้สบายล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่เราเล่นมาทั้งหมดนี่ แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ที่มันไล่เราอะ แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราเล่นมาตั้งแต่แรกอะ ที่ไม่ว่าจะเก็บขยะ หรือว่าเก็บกิ่งไม้อะ มันไม่ใช่การกระทำที่ดีแน่ๆ เดี๋ยวที่เล่นมาทั้งหมดนี่ เราสมรู้ร่วมคิดกับฆาตกรเหรอ ที่ให้ไปเก็บขยะกลับมา ก็คือร่องรอยของคนพวกนี้ที่ถูกจับตัวมา โดยตัวเอกเรา แล้วส่วนกิ่งไม้ที่ต้องเก็บมาเยอะๆก็เพื่อ จะเผาแล้วก็ทำลายหลักฐาน ทำไมมันหักมุมแบบนี้วะเนี่ย ถ้าดูจากที่หน้าตัวเอกเราเหมือนรู้อะไรสักอย่าง แล้วการที่เราบังคับตัวเอกไม่ได้ ว่าตัวเอกเราน่าจะเป็นฆาตกร ที่ลักพาตัวคนพวกนี้มา และสุดท้ายก็น่าจะเผาศพเพื่อทำลายหลักฐาน ก็น่าจะจบแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับ